ด้านหลังของโมเนี่ยก็คือจะเห็นเป็นเป็นชื่อเป็นร้านคล้ายๆร้าน Oasis
เดี๋ยวโมก็จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆร้านเรามาดูกัน <laughs> ลมแรงเวอร์เราพาไปดูกันว่ามีจุดแบบ มาถ่ายรูปตรงไหนกันบ้าง แล้วก็บริเวณภายในร้านเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ
ข้างๆหน้าต่างจะเป็น feel แบบข้างถนนนิดนึงทุกคนก็จะได้ยินเสียงแบบรถขับผ่านไปผ่านมานะคะ
ล่ามุมถ่ายรูปในวันนี้ของเราอยู่กันที่ Oasis นะคะ
นะคะก็จะเป็นจุดที่หมัวนั่งอยู่หน้าบาร์หน้าบาร์เครื่องดื่มนะคะ หน้าบาร์กาแฟเออแล้วก็มีที่พักผ่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบข้างๆหน้าต่างจะเป็น feel แบบข้างถนนนิดนึงทุกคนก็จะได้ยินเสียงแบบรถขับผ่านไปผ่านมานะคะ
ที่โมอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ ซึ่ง signature ของเขาถ้าใครมาก็คือต้องมาถ่ายรูปกับ เสาศาลเจ้าญี่ปุ่นปะเสาญี่ปุ่นนะคะ ประมาณนี้เลย บริเวณบรรยากาศรอบๆหน้าร้านนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมชมว่าข้างในเนี่ยมีโซนอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมี signature ตรงไหนให้เราได้ล่ามุมถ่ายรูปวันนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีก location หนึ่งนะคะ ซึ่งจะให้ความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นปนแบบมินิมอลนะคะ ดูเลยจะมีแบบเป็นตรงนี้สามารถมาถ่ายรูปกันได้ เดี๋ยวโมก็จะพาไปชมบรรยากาศรอบๆร้านเรามาดูกัน <laughs> ลมแรงเวอร์เราพาไปดูกันว่ามีจุดแบบ มาถ่ายรูปตรงไหนกันบ้าง แล้วก็บริเวณภายในร้านเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ อุ้ยใช่ไหม เรียวๆ นี่ตรงนี้ก็จะมีมุมแบบว่า ให้นั่งถ่ายรูปนะคะ อยู่แบบว่าออกแนวสวนๆหน่อยนะคะ ก็จะแบบมีต้นไม้ มี ร่มนะคะ ดูแบบคล้ายๆแบบ feel ชายทะเลอะแล้วลมแรงๆคือแบบนี้ก็ชายทะเลค่ะเพราะว่าเป็นทะเลโคลนนะ อีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นเสา อ่ะมาใหม่ตรงนี้อีกมุมหนึ่งนะคะ จะเป็นเสา เดี๋ยวมันจะตกชิงช้าโชว์ อันนี้ก็จะเป็นอีก location หนึ่งนะคะ ที่ ถ้าแบบว่าไม่มาถ่ายรูปจุดนี้ก็จะเรียกว่ามาไม่ถึง Oasis นะคะ เดี๋ยว จะขึ้นไปดูดิโมจะกล้าปะเออโมจะกล้าปะ <laughs> ได้มาขึ้นเลยไหมอ่ะดู ก็ได้อยู่ ถึงแล้ว
เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็จะอยู่กันที่มุมเขาเรียกว่าอะไรเป็นต้นบ้านต้นไม้ไม่ใช่บ้านนี่เป็นขึ้นมาบนต้นไม้นะคะ จากด้านหลังด้านหลังของโมเนี่ยก็คือจะเห็นเป็น เป็นชื่อเป็นร้านคล้ายๆร้าน Oasis นะคะ ก็กว้างๆดี นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็จะพาเข้ามาชมอีกโซนหนึ่งนะคะตรงโซนเนี้ยจะเป็นโซนห้องแอร์ของคาเฟ่โอเอซิสนะคะ นี่เลยก็เย็นสบาย เป็นแบบ minimal clean clean นะคะ เข้ามาก็สีขาวๆสวยดี ก็สำหรับวันนี้นะคะ ล่ามุมถ่ายรูปของเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ แล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าจะเป็นโมหรือเป็นใครมารอลุ้นไปด้วยกันค่ะ